ลัคนาราศีพฤษภ10 กันยายนนี้บวกไปอีก 18 เดือน พระราหูจะย้ายทับลัคนาแล้ว จะดีร้ายประการใด ฟังให้จบมีคำตอบให้แน่นอนครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับอาจารย์เกรทเทวาโหราเพื่อมวลชนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามนะครับ เพราะว่าก็มีขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ท่านใดนะครับที่เพิ่งมาฟังเป็นครั้งแรกครับ หรือยังไม่ได้กดติดตามครับ ก็ยินดีเลยนะครับ ให้กดติดตามสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ เพราะจะไม่พลาดทุกคำทำนายครับล่วงหน้า จะได้เอาไปวางแผนเพื่อให้เกิดความสุขความสำเร็จในชีวิตได้เลยนะครับ และก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายนะครับ เรามาฟังเทวกำเนิดพระราหูกันสั้น ๆนะครับ ก็บอกว่าเกิดจากพระอิศวรนะครับ ได้นำเอาผีขโมด12 หัวครับ ก็ขอเป็นภาพนี้แล้วกันนะครับ จะได้ดูน่ารักน่ารักนะครับ แล้วมาป่นเป็นผงครับ และปะพรมด้วยน้ำอมฤตครับ จึงบังเกิดเป็นเทวราชนะครับ ที่ชื่อว่าอสุรินทราหูแบบนี้นะครับ หรือพระราหูครับ ส่งผลในเรื่องการเปลี่ยนแปลง เป็นคนช่างสังเกตจับผิดเก่ง มีปฏิภาณไหวพริบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะครับ คาดการล่วงหน้าเก่งนะครับ และปรัชญาทางโหราศาสตร์ก็บอกว่ามัวเมาให้ทายราหูครับ ยังหมายถึงอารมณ์โมโหความหลงความมัวเมาได้อีกด้วยนะครับ แต่ในทางที่ดีก็มีนะครับ ดังในวิกิพีเดียนะครับ ที่บอกว่าประวัติก็คืออสุรินทราหูก็ มีใจนะครับ อยากจะฟังธรรมจากพระพุทธองค์นะครับ แต่ด้วยร่างกายที่ใหญ่กว่า แล้วพระพุทธองค์เนี่ย เป็นมนุษย์นะครับ ก็มีพระวรกายเล็กครับ ถ้าไปฟังก็ต้องก้มครับ ก็ยังเหมือนมีอีโก้อยู่นะครับ ตรงนี้ แต่ด้วยญาณบารมีครับ พระพุทธองค์ก็เลยเนรมิตกายให้ใหญ่เป็นล้านล้านเท่าครับ ใหญ่มากแบบนี้เลยนะครับเขาเรียกว่าเสด็จสีหไสยาสน์ครับ จนทำให้อสุรินทราหูนั้นต้องแหงนหน้ามองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ตรงนี้ จึงทำให้เริ่มลดอีโก้ลงนะครับ แล้วยังไม่พอครับ ยังพา อสุรินทราหูที่อยู่ในเทวโลกครับไปชั้นพรหมโลกครับ ปรากฏว่าชั้นพรหมนี่มีแต่ร่างใหญ่กว่าอสุรินทราหูเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นอสุรินก็เลยเหมือนมดเหมือนปวกครับทำให้รู้สึกกลัวอายครับเลยต้องไปหลบอยู่ข้างหลังพระพุทธองค์ นับแต่นั้นมาก็เลยลดทิฏฐิมานะครับ อ่อนน้อมต่อพระพุทธองค์ และได้สดับฟังธรรมพระเทศนาจึงเกิดความเลื่อมใส ขอสิ่งทึ่งพระรัตนตรัยเป็นสรณะที่พึ่งสูงสุดแห่งชีวิตครับ แล้วก็มีพุทธพยากรณ์ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อๆไปด้วยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นใครที่บูชาพระราหูนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ด้านดีก็มีนะครับ ทีนี้เราไปฟังกันเลยนะครับ ว่าคน ลัคนาราศีพฤษภนะครับหรือคนเกิดราศีพฤษภ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรขึ้นนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็ให้เห็นภาพนะครับ เทวดาพระราหูครับเข่งขรึมครับ เกี่ยวกับกลางคืนนะครับ จะ ดูมีชีวิตชีวาเนี่ยพระราหูมาทับเนี่ยก็ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยก็จะนอนดึกมากขึ้นนะครับ หรือมี อะไรทำในยามกลางคืนมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เทวดาพระราหูนะครับจากสถาบันพยากรศาสตร์มาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้ววันที่อยู่นะครับ ก็อยู่ตั้งแต่วันที่ 10 เดือนกันยายนนะครับ ปีนี้นะครับ 63 ถึงวันที่ 30 เดือนมีนาคมปี 65 เลยครับ อยู่ไปอีกปีครึ่งนะครับ หรือว่าถ้านับ 63 65 ก็เกือบ 2 ปีเลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องเรียกได้ว่า เตรียมตัวให้ดีเลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้เรียกว่าเป็นเจ้าภาพหลัก เจ้าภาพใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับ นะแล้วดาวราหูมาจากภพอะไรครับ มาจากภพกัมมะครับ มาทับลัคนาครับเขาเรียกทับตนุครับ เอาแล้วสิครับจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ ตรงนี้ แต่ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ว่าราหูมาทับแล้วจะเป็นนู่นเป็นนี่นะครับ จะมีตำราทางโหราศาสตร์นะครับ กล่าวไว้ว่าอสุรินมาดแม้นกุมลักเมษพฤษภตามจักเลิศแล้ว เป็นทหารชาญแก้ว ยุทธก้ากลางนรงเห็นไหมครับ อันนี้เป็นความหมายในทางบวกหรือในทางที่ดีนะครับ เรียกว่าถ้าอยู่ในราศีเมษกับราศีพฤษภอันนี้ก็ย้ายมาสถิตราศีพฤษภครับ ก็จะทำให้ เลิศแล้วเลยนะครับ ตรงนี้โอ้เรียกว่าไปในทางที่ดีครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับ และทีนี้เราก็มาดูนะครับว่ากัมมะคืองานทับตัวครับ เรียกได้ว่างานนี้เข้ามาอย่างรัวๆเลยบ้างาน มีงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้ แล้วลักษณะงานครับดาวราหูได้ตำแหน่งเป็นนิจนะครับ ตรงนี้ เรียกได้ว่างานที่ทำเนี่ยบอกเลยเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้คิดอยากจะทำตัวนี้มาก่อนเลยนะครับ และมันอาจจะจับพลัดจับผลูได้ทำก็เลยต้องทำแต่ทำไปเรื่อยๆครับในระยะเวลาปีครึ่งเนี่ยจะนำมาซึ่ง ชื่อเสียงและการประสบความสำเร็จได้ เช่นเดียวกันเลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าหลังจากวันที่ 10 กันยาแล้วมีอะไรให้ทำทำได้เลยครับ อาจจะไม่ชอบ อาจจะไม่ได้ born to be เรื่องนี้ไม่ถนัด แต่ทำไปเลยครับ เดี๋ยวมันจะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จและเงินทองอย่างแน่นอนครับ อันนี้ก็บอกได้เลยนะครับ และแน่นอนครับดาวราหูไปอยู่ที่ไหนก็มักจะเปลี่ยนแปลงที่นั่น เพราะฉะนั้นตัวเราเองก็เริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลง ลักษณะพระราหูบางทีก็มีอ้วนลงพุงได้เหมือนกันนะ มันบางคนก็อ้วนขึ้นนะครับ ตรงนี้ หรือเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ เพราะต้องบอกนะครับว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนที่ดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวดาวศุกร์เนี่ยทำให้เป็นอารมณ์ศิลปิน Art of Love Art of Life โอ้พอมีพระราหูมากระตุ้นอีกทีหนึ่งนะ อารมณ์จะติดมากศิลปินมาก อารมณ์จะเปลี่ยนแปลงไปในด้านเรื่องอารมณ์ emotional เนี่ยผมบอกได้เลยว่าจะมีเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครพื้นเดิมเป็นอยู่แล้ว อยากให้ตั้งสตินิดนึงเพราะมันจะมีมากเกินไปไม่ดีนะครับหรือถ้าเรารู้ตัวเราก็พยายามเบรกตัวเองตั้งสติว่าอันนี้มันอาจจะเยอะไปทำให้คนรอบข้างเนี่ยอยู่กับเราได้ยากขึ้นแล้วพอคนรอบข้างอยู่กับเราได้ยากเกิดอะไรครับเปลี่ยนแปลงก็ไม่อยากอยู่บางคนก็ต้องมีเกณฑ์เลิกกันไปเห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดเราตั้งสติได้เฮ้ยบางทีเรารู้ตัวแล้วเราลุ่มหลงเราอารมณ์มากเกินไปเนี่ยเราก็จะได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองก็จะได้ไม่มีปัญหาแต่เดี๋ยวจะมีช่วงเวลาที่บอกด้วยนะครับว่าช่วงไหนที่ต้องระวัง ความคิดตัวตนจิตใจเราด้วยนะครับ งานเยอะงานใหม่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ายังไงต้องเยอะแน่นอนแล้วราหูเป็นดาวภาคกลางคืนนะครับจากรูปภาพที่เห็นไปก็แปลว่ากลางคืนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้หลับได้นอนเลยนะครับทำแต่งานเลยก็ว่าได้นะ เพราะฉะนั้นถ้ามีงานมาให้ทำเยอะๆก็ไม่ต้องตกใจและที่ผมเจอมาเนี่ยคน ราศีพฤษภเนี่ยดาวการงานเป็นดาวราหูบางคนก็ทำเกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศบางคนก็ทำด้าน IT network โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์เห็นไหมครับ เรื่องการวางเครือข่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันมีเข้ามาอีกโอ้โหก็เป็นจังหวะที่ทำกลางคืนแล้วจะได้ผลดีมากนะหรือใครเริ่มรู้ตัวก็เฮ้ยกลางวันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ผลอะไรนะลองไปทำกลางคืนมากขึ้นเนี่ยจะรู้สึกประสบความสำเร็จ นะหรือบางคนก็อาจจะ เขาเรียกอะไรอะหน้าผากอาจจะกว้างขึ้นก็ได้นะเพราะพระราหูมากุมลัคนานะครับตรงนี้ ที่แน่เนี่ยเรื่องงานเนี่ยบอกได้เลยครับอย่าเกี่ยงงาน นะมันต้องไม่ชอบก่อนมันต้องไม่ถนัดก่อน และสุดท้ายก็ได้ทำทำแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะครับตรงนี้ เห็นไหมอารมณ์ความคิดฝากไว้เลยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันจะมาซึ่งความก้าวหน้าความสำเร็จ ตามโครงกรที่บอกว่า อสุรินมั่นแม้นกลุ่มรักเมษพฤษภตามจักเลิศแล้วเลิศแล้วก็ดีไงเลิศเลอ perfect แล้วเราดูเนี่ยอย่าไปดูราหูดวงเดียวเราดูดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ด้วย ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์จะโคจรอยู่ในภพสุภะนะครับนำมาซึ่งความสำเร็จเห็นไหมอันนี้โชคดีมากเลยนะครับที่ดาวราหูทับและดาวพฤหัสกับดาวเสาร์อยู่ในมุมที่ดีเกื้อกูลต่อดวงชะตา นะแล้วเดี๋ยวพอประมาณปี64เนี่ย เดี๋ยวดาวพฤหัสจะย้ายไปอยู่ในเรือนกัมมะการงานอีกโอ้โหเรียกว่า เขาเรียกว่ากัมมะ ลาภะไปอยู่กัมมะกัมมะไปทับลักโอ้โหแล้วถ้าช่วงนั้นดาวศุกร์เดินอยู่ในมุมที่ดีอีกนะโอ้โหบอกได้เลยเลิศเลอ perfect มากครับความก้าวหน้าความสำเร็จมีแน่นอนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องยอมรับว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับบางครั้งถ้ามันถึงจุดตันจุดเปลี่ยน มันไปต่อไม่ได้ก็ต้องยอมเปลี่ยนนะครับตรงนี้เพื่อ สิ่งที่ดีกว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่พูดมาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมด้วยนะครับว่ามีดาวตั้งรับอย่างไรนะครับหรือดาวราหูเดิมเนี่ยเป็นเช่นไรนะครับตรงนี้นะอันนี้หลายๆอย่างแต่ถ้าภาพรวมเนี่ยจะอารมณ์ประมาณนี้นะครับ นะเพราะนั้นก็ ตั้งใจทำงานนะครับให้เน้นเรื่องงานเลยนะความรักนี่ยังไม่ได้โดดเด่น มันจะเด่นเรื่องงานมากๆทำเลยบางคนเปลี่ยนแปลงเป็นเจ้าคนนายคน บางคนเป็นหัวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนก็ออกมาทำเองเนี่ยถึงจังหวะก็เปลี่ยนแล้วก็ทำได้เลยนะครับถ้าถึงเวลา ฉันอยากจะเปลี่ยนเป็นนายตัวเองแล้วทำเลยครับประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ นะครับอันนี้ก็ให้เห็นภาพนะครับว่าดวงเรากำลังจะไปในทางที่ดีขึ้นปี63ถึงปี65เนี่ย โดยเฉพาะปี64 65เนี่ยผมมั่นใจอย่างยิ่งเลยครับว่าชีวิตความเป็นอยู่จะมีการเปลี่ยนแต่เปลี่ยนไปในทางที่ดีครับ เพราะนั้นสบายใจได้ครับถือว่าโชคดีมากครับตรงนี้ นะทีนี้เรามาดูช่วงวันเวลากันบ้างนะครับที่อาจจะต้องระวังนะครับ ช็อตแรกเลยนะครับวันที่18เดือนพฤศจิกายนปี63นี้เลยนะครับถึงวันที่12เดือนธันวาครับ เพราะดาวศุกร์ดาวประจำตัวจะโคจรเป็นอริกับดวงชะตาครับก็อาจจะเหนื่อยอาจจะมีปัญหามาต้องแก้มากขึ้นงานที่ได้ทำเนี่ยต้องแก้ปัญหาก่อนนะครับ ก็ฝากไว้นะครับช่วงนี้ก็ประมาณ1เดือนเท่านั้นเองนะครับต่อมาครับดาวศุกร์ จะโคจรไปเป็นมรณะครับเห็นไหม เขาเรียก กัมมะตนุมรณะเห็นไหมมันก็จะเหนื่อยหน่อยก็วันที่6เดือนมกราครับถึงวันที่30มกราก็คือ1เดือนเดือนมกราทั้งเดือนนั่นเองนะครับจำง่ายๆ แต่ดาวได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันชงเชงโอ้โหช่วงนี้ เหนื่อยสุดยอดนะครับฟันชงเชงลากเลือด ยอมเลยนะยอมเหนื่อยเลยนะเดี๋ยวประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะหรือว่าถ้าช่วงนี้มันมีอะไรที่มันจะต้องลงทุนเยอะหรือจะต้องตัดสินใจอยากให้เลื่อนไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะ ดีกว่านี้เอาเป็นเดือนกุมภาก็ได้นะครับ ต่อมาครับ วันที่12เดือนเมษาครับถึงวันที่6เดือนพฤษภาปี64ครับ ดาวศุกร์เป็นวินาศและเป็นปปุปปะด้วยครับช่วงนี้ถ้าหลีกเลี่ยง ทำการใหญ่ได้ก็จะดีนะครับตรงนี้ต่อมาครับ อีกช่วงหนึ่งครับวันที่8เดือนกันยาครับถึงวันที่3เดือนตุลาปี64ครับก็ฝากไว้เขาตกอริอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ แล้วช่วงสุดท้ายครับ วันที่31เดือนตุลาครับถึงวันที่3ธันวาคมครับ ถูกต้องแล้วครับเพราะว่าก็ประมาณเดือนหนึ่งถูกไหมว่าเข้าเดือนพฤศจิกาก็ต้นเดือน ธันวาก็ย้ายออกนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ มีแค่นี้เองนะครับ5ช็อต5เฟสที่จะต้องระวังถ้าเราทำตามนี้ได้เราก็จะรอดนะครับ และถ้าเราจำไม่ได้ก็ค่อยมาดูใหม่ได้ครับอยู่ใน YouTube ออนไลน์นี้ดูได้ตลอดเวลากลับมาดูซ้ำๆได้เลยจนกว่าดาวราหูจะย้ายปี6เดือน30มีนาปี65นะครับตรงนี้ นะครับอันนี้ก็เห็นภาพชัดเจนแล้วนะครับตรงนี้ ก็อยากจะฝากครับว่า ให้ไปไหว้พระราหูทรงครุฑนะครับที่ศิวาลัยสถานนาฏราชก็ได้นะครับหรือจะไปที่วัดพระราหูทั่วฟ้าเมืองไทยที่เรามีที่เราเคารพนับถือก็ได้เช่นเดียวกันหรือจะสวดมนต์บูชา เทพพระราหูได้หมดเลยนะครับตรงนี้ยินดีเลยนะครับและท่านใดนะครับที่ฟังแล้วมีความคิดเห็นเป็นเช่นไรมาแบ่ง มาเล่าสู่กันฟังได้เลยนะครับยินดีรับฟังอยากเป็นแนวไหนทิศทางไหนพยากรณ์เรื่องอะไรมากขึ้นบอกได้เลยนะครับตรงนี้ แต่นะครับท่านใดนะครับที่สนใจอยากตรวจดวงชะตาครับก็จองคิวกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับ แอดไลน์ที่ขึ้นด้านล่างนี้แล้วก็โอนค่าครูเพียง799 บาทเท่านั้นครับเราจะดูแบบจัดลึกจัดเต็มครับสีมงคลเลขมงคลเบอร์มงคลลายเซ็นนะครับการเงินการงานสุขภาพครอบครัวความรักโชคลาภนะครับอริศัตรูอุปสรรคต่างๆนะการแก้ปัญหาเอาความทุกข์ที่มีมาแล้วเอาความสุขกลับไปนะครับตรงนี้ สุดท้ายนี้ครับก็ฝาก คลิปที่ต่อเนื่องกันไปนะครับแล้วก็ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ยังไม่ได้กดครับกดติดตามได้เลยครับสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ครับทำให้คุณรู้ก่อนแล้วก็รวยก่อนนี่ครับมีปัญหาก็บอกทางแก้ให้ก่อนแบบเมื่อกี้ไงครับเห็นไหมมีข้อมูลดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะเพื่อชีวิตของเราตัวเราเองครับและคนที่ท่านรักครับอาจารย์เกตเทวาโหราเพื่อมวลชนครับ